ค่ะ มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง อันนี้เขาเรียกแก่นตะวันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เบิ่งค่ะ นี่แก่นตะวัน ออกหน่อเลยพี่น้อง โอ้ย ว่าสิมาเบิ่งว่าเพิ่นพอกินบ่ แต่ว่าเพิ่นออกหน่อหมดละ ออกหน่อเร็วบ่ขนาดเลยจ้ะ ดูค่ะ ออกหน่อแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ เบิ่งค่ะนี่ หัวใหญ่ๆ แบบนี้ เออ หัวใหญ่ๆ แบบนี้เอาไปกินได้ค่ะ เบิ่ง เพิ่นเริ่มออกหน่อแล้วเนาะ โอ้ ไวขนาด ดูค่ะ ออกจนหมดแล้ว ออกหน่อจนหมดแล้ว ดูค่ะ อันนี้แก่นตะวันจ้ะ อเมริกาก็เอิ้นซันโชค ภาษาอังกฤษ อยู่ทางนี้เขาก็กินกันเด้อจ้ะนี่ เบิ่งค่ะเนี่ย ออกจนเป็นต้นแล้วค่ะ จะได้เอาไปปลูกทางอื่นด้วยนี่ ปลูกไว้นี่บ่เคยเก็บกินจักเทื่อจ้ะ ปานนั้นก็บ่ค่อยเป็นหัวดอกนี่ ต้นใหญ่เพิ่น หัวใหญ่เป็นต้นเบิดละ เบิ่งค่ะ เป็นหน่อเป็นต้นเบิดแล้ว อือหือ ดูค่ะ เป็นคนตาสงสาร ตาเสียดายต้นผักต้นที่เฮาปลูกอีหยังก็เสียดายพี่น้องจ้ะ สิกินก็เสียดาย เห็นเพิ่นแตกหน่อก็อยากเอาไปปลูกต่อค่ะ สัตว์เลี้ยงก็ของก็บ่กล้ากินเด้อพี่น้อง สงสาร อดบ่ต้องกินดอก ปลูกไว้เบิ่ง ปลูกไว้เบิ่ง ปลูกไว้เลี้ยงไว้เบิ่ง <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้องจ้ะ ออกหน่อ อันนี้ไส้เดือนก็หลายเลยจ้ะ ไส้เดือนในกระถาง โอ้ย ไส้เดือนเต็มเลย ดูค่ะ เห็นบ่ค่ะ วางไว้ข้างล่างอยู่เนี่ย ตื่นเช้ามา มาเบิ่งสวนผักก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวอันไหนใหญ่ๆ ก็เอาไปกินจ้ะ โอ้ ดู ดูดิ เกิดเป็นต้นไปหมดแล้วก็มี มีอีกกระถางหนึ่ง เพิ่นก็คือกันนี่แหละ ออกเป็นต้นเป็นหน่อเบิดละ อันที่เอามาเทเนี่ย เพราะว่าอยากจะเบิ่งว่าเพิ่นมีหัวใหญ่บ่ล่ะจ้ะ ถ้ามีหัวใหญ่เราก็จะเอาหัวใหญ่ไปกิน แล้วก็เอาหัวพวกที่แตกจั่งซี้ อันนี้ไว้ให้ไก่ได้ นี่ เป็นต้นก็เอาไปปลูกต่อจ้ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ เพิ่นเกิดแล้วเพิ่นก็อยู่จั่งซี้อะ แต่ว่าเพิ่นสิขยายดีส่ำใดก็ขึ้นแล้วแต่อยู่นำพื้นที่เราปลูก อันนี้อยู่ในกระถางก็เลยบ่ไปไสมาไสเลยจ้ะ แต่ก็บ่ไป ก็ยังบ่ดับค่ะ ก็ยังมีให้เกิดขึ้นมาทุกปี โอ้ ดู ไอเนี่ย แมงจีนูน เอา อันนี้มาสิมากินนกเฮาแล้วพี่น้อง พุ่น เพิ่นเห็น โอ้ย เพิ่นกินไก่เฮา บ่ผิด พุ่น เพิ่นอยู่ข้างเทิงพุ่น เห็นเนาะ ไก่ตื่นบ่ บ่ตื่นเฉยละไก่ก็ได้ บ่รู้เรื่องเลย อันนี้เอาไว้ปลูกไว้ต่อค่ะ เดี๋ยวมาล้างเบิ่ง เบิ่งมันจะเป็นจั่งใด อุ้ย น้ำไหลขึ้น เนี่ยค่ะ <laughs> มีอีกกระนึงอยู่เนี่ย กระถางหนึ่ง นี่ก็ใช่ อุ๊ย เอ้ย พี่น้องจ๋าดู ขวมลง ว้าย เริ่มเน่าก็มีค่ะ ดูค่ะ ตัวนี้ อันนี้เยอะกว่า ว้าย มีไอ้นี่ด้วย มีตัว อุ้ย กำลังแตกพี่น้องเอ้ย จะเอาไปปลูกที่อื่นเนาะ อุ้ย หัวใหญ่ๆ เอา นี่ค่ะ เดี๋ยว น้ำมาสาด นี่คือซันโชค แก่นตะวันนะจ๊ะ ว้าย น้ำ แปลงผักกับผุเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่สงสารคัก อันนี้ก็เสียดายดิน สิล้างลงไปก็เสียดายดิน โอ้โห รากแตกใหม่ โอ้โห ข้างใน ถ้ามีหม่องปลูกดีๆ นี่ กินบ่ทันเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นสิขยายไปเรื่อยๆ บักเร็วเนาะ ดูเบิ่งค่ะ หัวบักใหญ่เลยค่ะ กระถางนี่ ยาย <laughs> เปื่อย เพิ่นเน่า เพิ่นเละก็มี อีเบิ่งนะ โอเคค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อน ค่ะพี่น้อง เพาะใส่กระถางน้อยๆ ไว้แจกหมู่นำพี่น้องจ้า เจ้าของก็ใส่กระถางเก่านั่นแหละค่ะ บ่ทันมีหม่องปลูก ก็เลยสิใส่กระถางไว้ เพื่อสิบ่ให้เพิ่นสูญพันธุ์เนาะพี่น้องจ้า โอ้ นี่ค่ะ จะมาขยายใส่กระถางน้อยลงอีก ไว้แจกหมู่ไปปลูกจ้ะ